สมัยก่อนป๊าเองก็มีความรู้สึกเหมือนทุนั่นแหละ ทั้งพ่อแม่กับน้องสาวมีขนสีขาวเหมือนกันหมด ทำไมถึงสีดำอยู่คนเดียว ป๊าถูกเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่า พอโตขึ้น ก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นเพราะสารพันธุกรรม ไว้ถ้าทุอยากรู้เพิ่มเติม ป๊าจะเปิด YouTube ให้ดูนะ ว้าวโห อัลบั้มรูปป๊าตอนเด็ก แม่มังฮะ มีอะไรให้ทุช่วยมา โว้โห พ่อกาเท่มากเลยฮะ พี่โจ้อ่ะ เล่นแต่เกม มาเล่นกับทุบ้างสิ ใครเล่นไดไอฮะ อาเผือกครับ ครับ น้องทุเรียน สวัสดีอาเขายังทุเรียน ทุเรียน วิ่งไปกอดอาเขาอย่างนั้น ระวังหนามตัวเองทิ่มเอานะ เตือนช้าไปหรือเปล่าพี่ดำ ทุไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ฮะ ทุเชื่อว่าป๊าต้องมีขนสีขาวบ้าง ทุเชื่อมั่น ทุจะหาจนกว่าจะเจอฮะ ป๊าแสบหลังจังครับทุ คุณมีลูกหรือยังคะ มีอยู่2ลูกครับ ลูกชายทั้งสอง คุณกำลังจะมีลูกอีกหนึ่งคนใช่ไหม ไม่มีพอแล้ว ทุเรียน featuring โพนี่ มีหลานแล้วด้วย ตอบมาว่าใช่ไหม พี่ยุ่งอะไรกับเมียผมเนี่ย สีภรรยา ทูพี่โจมารับแล้ว เฮ้ย ทำไมร้องไห้ล่ะ งงเด่งงเด่ เงอพี่โจ น้องติดพี่ โอเอ๋นะ พี่โจมาหาแล้ว เงอ ซบไหลพี่เต็มที่เลยแบะ โจ้ทุกกลับมากิ๊ด โจ้ลูกแม่ อุ้ยตาย อยู่ดีๆ พี่โจ้ก็หน้ามืดเป็นลมไปฮะ แม่มัง พ่อกา ช่วยด้วย อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย พ่อกา อุ้ม อุ้ม อุ้มผมคนเดียว ไม่เอา มานี่มา อุ้มทั้งสองคนเลย อย่าดึงโบพ่อ 10 นาทีผ่านไป เอาอีก เอาอีก น้องทุเรียนหลับยังครับแม่ มือซ้ายกอดตุ๊กตา มือขวาถือขวดนม หลับสนิทเลยจ้า